สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนลเจ้า วันนี้จะมาทำยำหมูยอปลาร้านัว ยำหมูยอปลาร้านัวเจ้า ก็มีหมูยอได้หั่นเป็นชิ้นแล้วเนาะ มียอดสะระแหน่หรือหอมด่วนเนาะ แล้วก็ผักขึ้นฉ่าย เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมก็มี หอมแขกซอย พริกขี้หนูเขียวแดงซอย ป้านอมใส่พริกสองอย่างเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรส น้ำเชื่อม หรือน้ำตาลเคี่ยวเนาะ น้ำมะนาว น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวป้าเอาหมูยอไปลวกก่อนเจ้า หมูยอนี่เปิ้นสุกมาแล้วเนาะ แต่เฮาก็ลวกเหียสักกำนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำ มาหั่นผักไว้รอก่อนเจ้า เตรียมชามผสม ใส่น้ำเชื่อมลงไปเจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา พริกขี้หนูซอย ผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำมะนาว ใส่ไปสองช้อนก่อนเนาะ ปรุงรสเบื้องต้นก่อนนะเจ้า เดี๋ยวมันจืดจางอะหยังเฮาสามารถเพิ่มเติมได้เนาะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเจ้า ชิมก่อน อืม ป้าขอเติมน้ำมะนาวไปอีกนิดนึง เอารสแซ่บๆ จี๊ดจ๊าดไปเลย อืม แซ่บจี๊ดจ๊าดตามที่ต้องการละเจ้า ทีนี้ก็ใส่หมูยอลงไปเลยเนาะ หอมแขกซอย ตวยไปเลยเจ้า ตามด้วยผักเลยเจ้า คนหื้อเข้ากั๋นเจ้า คนไปน้ำลายกะตุ๊ไปตวยเจ้า อืม แซ่บๆ เลยเนาะ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยจ้า ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า ยำหมูยอปลาร้านัว รสแซ่บสุดๆ มาจ้า มาจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า